สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้หน้ากล้องวันละสามคู่จัดไปครับ แล้วก็เหมือนเดิมฝากไว้ด้วยกลุ่มกระแสต่างประเทศ เจ ดี สามสิบสาม นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีย้ำว่าคืนนี้เนี่ยฟุตบอลอาจจะไม่เยอะเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าเพิ่งจะหลังทีมชาติแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่โปรแกรมลีกในสุดสัปดาห์นะครับแต่ว่าคืนวันนี้ก็ยังมีพอสมควรนะครับไปเริ่มกันที่เวลาสามทุ่มก่อนครับฟุตบอลลีกของอาร์เมเนียครับอารารัตเยเรวานอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับการซาซ่าทีมบ๊วยนะครับอารารัตมีสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอ บี เค เอ็ม เอ มา หนึ่งหนึ่ง มีโจนาลูลูยานหน้าเป้าคริสโตเฟอร์โบนิเฟสเจอกับการซาซ่าจมบ๊วยมีสองแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อูอาตูมา หนึ่งสอง นะครับวาฮานเฮราเปยานโอโปกูกองหน้าเป็นมานี่นะครับนัดแรกเจอกันอารารัตบุกชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมอารารัตเยอรมันก็ยังเป็นต่อเยอะนะครับกระแสต่างประเทศไหลเจ้าบ้านเต็มๆพี่เฉินมองว่าการซาซ่าเป็นทีมแจกแต้มนะครับอารารัตการันตีหนึ่งประตูลุ้นเม็ดสองครับไปที่เวลาตีสามตรงนะครับลาลิกาสเปนเกมตกค้างครับบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอโอซาซูน่าอันดับสิบสี่บาร์ซ่าหกสิบแต้มเกมล่าสุดในลีกบุกชนะแอตมาดริดมา สี่สอง นะครับคืนวันนี้จะไม่มีราฟินญาแน่นะครับเพราะว่าไปช่วยทีมชาติบราซิลในบอลโลกรอบคัดเลือกส่วนบรรดาตัวที่เล่นในยุโรปเนี่ยน่าจะพร้อมหมดนะครับเปดรี้เฟรงกี้เดยองดานิโอโมลามินยามาลโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเจอกับโอซาซูน่าสามสิบสามแต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเกตาเฟ่มา หนึ่งสอง นะครับก็ไบอันซาราโกซารูเบนกาเซียกองหน้าเป็นอันเต้บูนิเมียนะครับเพิ่งจะไปรับใช้ชาติโครเอเชียมาครับนัดแรกเจอกันโอซาซูน่าเปิดบ้านชนะ สี่สอง ก่อนเกมบาร์เซโลนายังเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับห้านัดหลังสุดโอซาซูน่าฟอร์มไม่ดีครับไม่ชนะใครส่วนบาร์เซโลนาชนะในลีกมาเจ็ดเกมติดตอนนี้แต้มเท่ากับเรอัลถ้าชนะก็จะนำสามคะแนนนะครับกระแสต่างประเทศยังไหลบาร์เซโลนาเต็มๆพี่เฉินมองว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับบาร์เซโลนาน่าจะยิงขาดถึงสองลูกได้ไม่ยากครับ ปิดท้ายช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่งนะครับไปดูบราซิลเปาลิสต้านัดชิงชนะเลิศนัดสองครับโครินเธียนจะเปิดบ้านเจอพาเมลัสนัดแรกเนี่ยโครินเธียนบุกชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ กุมความได้เปรียบนะครับคืนวันนี้ก็เล่นในบ้านด้วยครับโครินเธียนก็มียูริอัลเบโตอังเคลโรมิโลส่วนเมมฟิสเดปายเนี่ยเพิ่งช่วยทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาเมื่อสุดสัปดาห์เดี๋ยวต้องดูว่าจะพร้อมเล่นเลยหรือเปล่าครับในขณะที่พาเมลัสก็ตัวหลักๆราเอลเฟกาฟาคุนโดตอเลสกองหน้าวิกตอร์โรเก้นะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงก็อาจจะมองพาเบลัสบุกมาเหลื่อมนิดๆด้วยซ้ำครับเอาง่ายๆเงื่อนไขโครินเธียนขอเสมอเข้ารอบอ่าเป็นแชมป์เลยนะครับส่วนพาเมลัสไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะแม่ดูแล้วกระแสต่างประเทศไหลโครินเธียนครับเกมแบบนี้น่าวัดใจโครินเธียนในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยได้แชมป์นะครับสรุปสามคู่หน้ากล้องพี่ชอบไปที่อารารัตเยเรวานบาร์เซโลนาและโครินเธียนส์นะครับก็อย่าลืมกลุ่มกระแสต่างประเทศ เจ ดี สามสิบสาม นะครับแล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อในกลุ่มนะครับสวัสดีครับ